ดาวเทียมเด่นๆ ในภารกิจที่สำคัญ
หนึ่ง ดาวเทียม Hubble Space Telescope
ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีบทบาทสำคัญในการถ่ายภาพจักรวาลและศึกษาเอกภพ
สอง ดาวเทียม จี พี เอส Nilstar
ใช้เป็นเครือข่ายดาวเทียมของสหรัฐใช้สำหรับระบุตำแหน่งบนโลก
สาม ดาวเทียม Starlink ของ SpaceX
เป็นเครือข่ายดาวเทียมอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทั่วโลกมีทั้งหมด ห้าพัน ดวง
สี่ ดาวเทียม Landsat
ใช้สำรวจและติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมโลก
ห้า ดาวเทียม James Webb Space Telescope
เป็นดาวเทียมที่ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ที่สามารถศึกษากำเนิดของดาราจักรและระบบสุริยะ หก ดาวเทียมเทียนเวนหนึ่งประเทศจีนใช้เป็นภารกิจสำรวจดาวอังคารของจีนประสบความสำเร็จในการส่งยานลงจอดบนดาวอังคาร
เจ็ด ดาวเทียม Sentinel
ใช้เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงของโลก เช่นภาวะโลกร้อนและมลพิษ
ประเทศไทยก็มีดาวเทียมของเราเองนะครับ มันคือ หนึ่ง ดาวเทียมไทยโชตหรือ ทีออส สอง ดาวเทียมไทยพัฒน์
และ สาม ดาวเทียมไทยคม หนึ่งถึงแปด แต่ปัจจุบันมีดาวเทียมที่ยังใช้งานอยู่มี สี่ ดวง ได้แก่ไทยคม สี่ ไทยคม หก ไทยคม เจ็ด และไทยคม แปด
ที่เหลือปลดระวางไปแล้ว แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าดาวเทียมเมื่อปลดระวางหรือไม่ใช้งานมันไปไหน
คำตอบคือมันจะถูกส่งไปสุสานวงโคจร เป็นวงโคจรที่อยู่สูงกว่าวงโคจรปกติของดาวเทียม ซึ่งใช้เป็นที่เก็บดาวเทียมที่หมดอายุการใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นขยะอวกาศที่อาจรบกวนดาวเทียมดวงอื่นๆ
ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปอีกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรจากวงโคจรค้างฟ้า ส่วนดาวเทียมที่อยู่วงโคจรต่ำที่โคจรใกล้โลกจะใช้พลังงานที่เหลือทำให้ความเร็วลดลง ส่งผลให้ตกกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ และถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น